ไอ้ วัดเอ้ย วัดถ่ายให้หน่อย
เป็นกระทิงรอบ
ถึงรอบสอง
ไม่ได้กิน
ขอเชิญครับผอเชิญเลยพี่
สีม่วงไหมตรงไหนนะ
ตั้งก่อน ตั้งก่อนตั้งก่อนถ่ายเป็นที่ ถ่ายให้พนักงานสอบสตอนตอน มัดหนึ่งมัดหนึ่งห้าห้า ห้าลูกอ่า
ใช่นี่